แล้วจำกูได้ไหมสมกุมอีจันเสื้อแดงนะสมนักกาทั้งหลายแหละโดยจฉพาะค้นเสื้อบอกชัดแจนยศก่อนนครว่ะยศต้องขามบ้านกูนะด้านซ้อมเก่าแกรั่นแหละุ้สมไปพังลาดลุมแก้วลุกท่อเคี้ยวกับบั้นด้วยบั้นใจทำสุ่มไปอยู่ลาดลุมแก้ววะสุ่มกุมอีจันวะ จมขึ้นป่าใสสจมค่อยอ่อนเงินใหโสูคดีสองข้ามโลอกรั้งที่หนึ่งรังที่สองพระนจบดูเยอะซือกันให้กูตายซะก่อนสมค่อยเฮ็ดกันอีกกูไม่อยากไปข่าคนเพราะว่ามูกเป็นทหารอยค่ายประจักษ์แล้วก็ตีพงองอยูสก,กรนัก่านไล่หลายซะได้ชัดเจนนะ เราจะเก่าแล้วก็สุม่มมื่วเฮาเลยสองน,นิ้วได้มืมเนี่ยเหตุเกิดตอนตน,อออน,น,อนัเ้นนนบบเ,นหนเหตุงานอยู่ท,าาท,าาทาาีวีซื่อท่องเที่ยจังหวัดอุดรเรียนจบนันทบุรีของแท้เดี๋ยวจะแช่แบบลาดลุงแก้วนะทารับเท่ารัพท์เลยนะเหตุงานอยู่ธนาคารท่อกระสอเนี่ยวันอยู่สกลนครเลยสมรภูมิลุงแก้วแล้วลกูมีจันเบอร์ออกมาเลยในแกงข้าวทอดนี่ย